คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าคาถาเชิญผี นะครับ ถ้าเราได้ยินคำนี้เราก็จะต้องนึกถึงว่าเฮ้ยมันคงจะเป็นคาถาบทหนึ่งที่ใช้วิธีการเชิญผีล่าท้าผีหรือลองดีหรือเปล่าอะไรครับ เดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้นะครับ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ คือเรื่องราวนี้นะครับมันเกิดขึ้นเมื่อ13 ปีก่อนนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ เกิดขึ้นกับคุณนนท์นะครับ คุณนนท์นะครับเป็นหนุ่มออฟฟิศ ทำงานออฟฟิศทั่วไปเลยครับ อยู่ในกทมนี่แหละครับ เขาเองหลังจากที่ ใช้ชีวิตมาครับ เรียกว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย เขาไม่เคยเจอผีเลย นะครับ เพราะคนกรุงเทพอ่ะนะส่วนมากเองมันก็วิวัฒนาการหรือแสงสีหรือการสัญจรไปมาผู้คนคับคั่ง นะไปไหนก็รถติดนะตามบ้านตามเรือนอะไรเงี้ยเขามีคนอยู่เยอะแยะมากมายทำให้บรรยากาศในการเจอผีในกทมเนี่ยมันยากมากนะ กับการที่เราจะไปเห็นผีอะไรแบบนี้นะครับ นนท์เองก็เป็นอย่างนั้นครับเขาเป็นคนที่เกิดในกทมนะครับแล้วก็เรียนหนังสือแล้วก็เติบโตมา เรียกว่าเรื่องของผีเนี่ยมันไกลตัวมาก ไกลตัวเลยครับเขาดูหนังผีเนี่ยเขายังรู้สึกขำๆอ่ะ เดี๋ยวมันต้อง jump scare ฉากนี้ต้อง jump scare ฉากนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยกลัวเรื่องนี้เลยครับ จนวันหนึ่งครับในการที่เข้าทำงานครับ ก็ต้องไปเจอกับสาวๆที่ตัวเองหมายตาไว้ นะครับตอนนั้นเองอ่ะนนท์เองอ่ะแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าน้องแป้ง นะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้หน้าตาน่ารัก นะครับเขาเป็นสาวโคราชเป็นสาวนครราชสีมานะครับแป้งเป็นเด็กที่เรียนหนังสือในกทมครับ นะครับก็คือมาเรียนต่อที่กทมแล้วก็เรียนจบ เสร็จอะไรเสร็จก็หางานทำเลยนะครับเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยส่งไปให้ครอบครัว นะตอนนั้นเองก็ตัวของแป้งเองก็เข้ามาอยู่ในบริษัทเดียวกับพี่นนท์เนี่ยครับ พี่นนท์ด้วยความที่ตัวเองก็ทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ก็สอนน้องครับในการที่ทำโปรแกรมทำนั่นครับมันเป็นหน้าที่ของพี่นนท์พอดีครับเพราะมันอยู่ในแผนกเดียวกัน นะครับด้วยความที่นนท์เนี่ยเห็นน้องแป้งเนี่ย มันคิดเกินลูกน้อง นะครับเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้มีครอบครัวนะครับเคยมีแฟนก็เลิกกันไป แต่ปัญหามันติดอยู่ที่ว่าแป้งเนี่ยมีแฟนหรือยังหน้าตาสวยขนาดนี้ครับ พี่นนท์เองก็เข้าไปในแบบเนียนๆนะกับการสอนงานตามหน้าที่ครับ สุดท้ายก็ได้รู้จักกันสนิทกัน จึงได้รู้ว่าแป้งเองก็ไม่มีแฟนเหมือนกัน นะครับทำให้ทั้งคู่ครับ มันเหมือนการจูนกันติด นะครับทั้งคู่ก็เริ่มจะเปิดใจครับตัวแป้งเองก็ไม่ได้มีใครนะครับพี่นนท์ก็ดูท่าทางก็เป็นคนที่หล่อ smart นะครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดจาไพเราะครับ สองคนก็เริ่มเปิดใจก็คบกัน คบกันก็เป็นที่รู้กันในบริษัทว่าเฮ้ยสองคนเนี่ยคบกัน ทุกคนก็มองกันว่าเฮ้ยมันเหมาะสมกันดีนะทั้งคู่เนี่ยครับ ตัวของนนท์เองก็พาแป้งไปรู้จักกับครอบครัวนนท์ นะครับครอบครัวของพี่นนท์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็เห็นว่าเด็กก็น่ารักดีก็คบกันไปก่อนนะครับดูกันไปก่อนนะครับ ตอนนั้นเองก็ความรักมันก็เริ่มจะผลิบานครับ ตัวนนท์เองก็เริ่มไปไหนมาไหนกับแป้งอยู่บ่อยๆครับ จนวันเวลาในการคบกันเนี่ยมันผ่านไปเกือบปีแล้ว นะครับจนถึงเดือนธันวา เดือนธันวา ตัวของแป้งก็เลยบอกกับพี่นนท์ว่าพี่นนท์คะ เดี๋ยว ประมาณสักวันที่10ธันวาเนี่ย แป้งเองอ่ะจะมีงานเลี้ยงรุ่น นะครับก็คือรุ่นตอนที่เรียนจบม.6 ที่โคราชนั่นแหละฮะ แป้งเองอ่ะต้องกลับไปเลี้ยงรุ่นอ่ะทุกปีก็จะมีเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเนี่ย นะครับก็มาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับก็เรียกว่ารวมรุ่นแล้วกัน พี่นนท์จะไปกับแป้งไหม พี่นนท์ก็บอกว่าแล้วแป้งจะกลับยังไง อ๋อแป้งก็นั่งรถทัวร์กลับนะคะเป็นเรื่องปกติที่แป้งใช้ชีวิตเวลาที่แป้งจะกลับโคราชแป้งก็ใช้บริการรถทัวร์แหละค่ะ พี่นนท์เขามีรถนะรถเก๋ง แล้วด้วยความที่คบกันน่ะนะแฟนจะเดินทางไปโคราชจะให้เขานั่งรถทัวร์ไปได้ไงพี่นนท์บอกว่าไม่เป็นไรแป้งเดี๋ยวพี่ขับรถไปเอง นะจะได้ไปสวัสดีพ่อแม่แป้งด้วย แป้งก็บอกว่าได้ค่ะพี่เพราะว่าพี่เองก็ไม่เคยไปที่โคราชเลยใช่ไหมบอกอ๋อยังไม่เคยไปเลย ได้ค่ะนะครับอ่ะสองคนก็ตกลงกันนะครับ จนถึงวันที่9นะครับตอนเช้าๆเนี่ยต้องออกเดินทางครับเนื่องจากวันที่10นะครับมันเป็นวันหยุดนะแล้วก็วันที่9ครับต้องออกเดินทางก็เป็นวันหยุดเหมือนกันครับณตอนนั้นครับตัวของนนท์ก็พาแป้งขับรถไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงจังหวัดนครราชสีมาครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วกัน นะครับบริเวณตรงนั้นนะครับก็มี คล้ายๆว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นลานปาร์ตี้ เป็นใต้โรงแรมอ่ะนะครับก็จะมี ผับหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกมุมนึงอ่ะนะครับก็จะเป็นโซนที่จองโต๊ะไว้แล้ว นะครับโต๊ะที่จองไว้เนี่ยประมาณสัก30คนเนี่ยจะได้ครับ พี่นนท์เองเนี่ยบอกกับผมเลยเขาจะมีบุคลิกอยู่อย่าง นะครับว่า เขาเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับคนเยอะๆแล้วยิ่งที่ถ้าไม่รู้จักกันด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งไม่ค่อยอยากจะอยู่เลยอะแต่เนื่องด้วยไปเพราะแฟนอะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า ไอ้คันจะเข้าไม่เข้าไปก็กระไรอยู่ นะครับก็ต้องเข้าไปกันน่าเกลียดเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยไม่ให้เกียรติกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วด้วยวัยของแป้งเนี่ยนะครับมันอายุน้อยกว่านนท์เนี่ย4 ปี นะครับมันก็จะมีกลุ่มของเขานะครับ ก็วันนั้นก็เข้าไปครับก็โต๊ะก็ถูกจองไว้เรียบร้อยเพลงดนตรีก็เล่นกันไป แป้งก็บอกว่าพี่นนท์หนูจองห้องพักไว้นะครับที่ชั้น3ห้อง303เพื่อนๆเนี่ยเขาจองไว้ให้แล้วเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ นะครับเผื่อบางทีพี่อยากจะไปนอนพักหรือว่าจะกลับบ้านแป้งก็ได้นะ หรือว่าเราจะนอนพักที่นี่ก่อนแล้วตอนเช้าค่อยไปก็ได้ นนท์บอกว่าดีเลยพี่เพราะว่าพี่รู้สึกปวดหัว นะแต่นนท์เนี่ยไม่ได้ปวดหัวหรอกมันมีความรู้สึกว่าแบบไม่คุ้นนะครับอ่ะนนท์ก็เข้าไปนั่งด้วย นะครับตัวแป้งเองก็แนะนำให้กับทุกคนรู้จักว่านี่คือแฟนแป้งนะ ทุกคนก็จับพี่นนท์เนี่ยไปเต้นไปอะไรกันตามภาษาของคนที่แบบดื่มมานะแต่พี่นนท์เองเป็นคนที่ดื่มแต่ดื่มมากไปได้เพราะดื่มมากตัวแดงทั้งตัว เขาจะแพ้นะครับ วันนั้นนนท์ก็ดื่มไปนิดเดียวครับก็รู้สึกว่าดื่มตามมารยาทครับ ก็ดื่มไปสักพักก็รู้สึกว่าอยากขึ้นห้องอ่ะ ก็เลยบอกกับแป้งว่าแป้งเดี๋ยวพี่ขึ้นไปพักก่อนนะพี่รู้สึกว่าพี่ปวดหัว แป้งบอกได้พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป้งอ่ะเดี๋ยวนนท์พี่นนท์ขึ้นไปรอแป้งก่อนแล้วกันนะเพราะว่างานเนี่ยจะเลิกประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนเนี่ยก็คงจะต้องเลิกกันแล้วแหละ นานๆหนูเจอเพื่อนทีอ่ะขอให้หนูสนุกหน่อยนะ นนท์บอกว่าไม่เป็นไรเลยแป้งเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ไปรอบนห้องแล้วกันนะครับอ่ะในวันนั้นนนท์ก็ขึ้นไปบนห้องครับ ห้อง303ครับ วันนั้นนนท์ก็เปิดประตูเข้าไปก็ตกใจนิดหน่อยเพราะว่าสิ่งที่ได้รับก็คือ เตียงมันเป็นเตียงคู่ เป็นเตียงคู่นะครับปกติเป็นแฟนกันนะเนาะนะครับก็ไปมาหาสู่กันก็รู้กันอยู่แล้วฮะแต่วันนั้นได้เตียงคู่นนท์ก็เลยโทรไปถามแป้งครับ โทรไปถามแป้งแป้งก็แบบรับช้านิดหนึ่งเสียงมันดังแป้งก็รับสาย นนท์ก็บอกแป้งไอ้ห้อง303เนี่ยเราได้เตียงคู่เหรอ แป้งบอกอ๋อใช่พี่หนูลืมบอกเลยเพราะว่าห้องเนี่ยมันเต็ม มันได้แค่เตียงคู่พี่เป็นไรหรือเปล่าพี่นอนได้ไหม อ๋อนอนได้นอนได้โอเคแค่ถามพี่นึกว่าพี่เข้าห้องผิด บอกโอเคโอเคพี่งั้นก็นอนก่อนละกันเดี๋ยวแป้งขึ้นไป อ่ะพี่นนท์ก็มาก็ อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เปิดทีวีดูนะเปิดทีวีเดี๋ยวก็นอนเตียงคู่นะครับตรงกลางนี่ครับมันจะเป็นโต๊ะไม้ ตู้ไม้เรียกว่าตู้แล้วกันตู้ไม้มีลิ้นชักด้วยนะครับแล้วก็วางโคมไฟ ประมาณนั้นครับเหมือนโรงแรมทั่วไปแหละครับ พี่นนท์แกก็ นอนแล้วก็ดูทีวีไปอะไรไปนะครับ ในขณะที่นอนเนี่ย นะครับดูทีวีอยู่เนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ไอ้ตู้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับตู้ลิ้นชักที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันขยับได้ ทีแรกเขานึกในใจว่ากูคิดไปเองหรือเปล่าวะ แต่มันมีความรู้สึกว่า ตู้เนี่ยมันเหมือนกึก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 แกก็รำคาญเฮ้ย หรือว่าจะมีหนูอยู่ในตู้วะแก ก็ปิดทีวีปุ๊บแกก็ดึงลิ้นชักออกมา เหมือนที่ผมพูดตอนแรกครับว่าแกไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับแกก็เปิดลิ้นชักมาปุ๊บ พอแกเปิดลิ้นชักออกมา มันไปเจอสมุดเล่มหนึ่ง นะครับเป็นสมุดเก่าๆเลยเล่มหนึ่งวางอยู่ในลิ้นชัก แกก็บอกอะไรวะ มีสมุดแค่เล่มเดียวเว้ย แล้วมัน หรือว่าลิ้นชักมันจะแบบมันจะขยับได้มันลื่นวะอะไรเงี้ยแกก็พยายามลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นลูดลง มันก็ไม่นี่วะ แกก็หยิบสมุดมา ใครเอาสมุดมาวะ สมุดอะไรเก่าๆมันอยู่ในลิ้นชักแกก็เปิดพับ นะครับ กลางสมุดเนี่ย มันเขียนเป็นปากกาสีแดงว่า ขอบคุณที่เปิดอ่าน แกก็ อะไรวะ แกก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งพรึบ เขียนคำว่าเปิดอีกสิ เห็นไหมแกก็เอ้ยแม่งใครมาล้อเล่นกับกูแบบนี้วะ เปิดไปอีกหน้าปุ๊บ ใกล้แล้ว เขียนอย่างนี้แล้วนะใกล้แล้ว แกก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งปุ๊บเป็นปากกาสีแดงตอนนี้ตัวใหญ่เลย เชื่อเรื่องผีไหม แกก็หัวเราะ และแกก็บอกว่าโอ้โหสงสัยไอ้คนก่อนเนี่ยมันว่างจัดนะมันถึงขนาดที่ว่ามานั่งเขียนแบบนี้ แล้วลองคิดดูว่าถ้าคนปัญญาอ่อนที่กลัวผีกลัวผีเนี่ยแล้วมาเจอแบบนี้มันคงจะช็อกนะแบบเนี้ยแต่สำหรับกูแล้วเนี่ยโอ้ยฝันไปเหอะกูไม่เชื่อหรอกเรื่องผี เปิดพึบไป ไม่เชื่อเรื่องผีใช่ไหม นะเขียนอย่างนี้นะ เฮ้ย เอ้ยแม่งทำไมรู้ความคิดกูวะ เปิดไปอีกหน้าหนึ่งพรึบ แน่จริงท่องบทนี้สิ บอกบทอะไรของมันวะโอ้โหสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมุกเนี้ยกูจำไว้เลยนะเดี๋ยวกูจะไปเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยจะไปเขียนแล้วไปวางไว้หน้าหัวนอนมันบนหัวนอนมันให้มันเปิดดูให้มันหลอนไส้ตาย เปิดไปอีกหน้าหนึ่งกล้าไหม นะเขียนแต่ละหน้าเนี่ยเป็นคำแบบนี้เลยปากกาสีแดงตัวใหญ่ด้วย กล้าสิวะมาบทไหนกูกล้าท่องหมดแล้วกูอยากเจอเหมือนกันผีเนี่ยกูอยู่มาจะ30 ปีแล้วก็ไม่เคยเจอเลย เปิดไปพึบครั้งนี้เองเป็นบทสวด นะครับพี่นนท์เล่าว่าประมาณสัก4 แถว นะเป็นบทไม่ยาวเขาบอกผมมาเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้เป็น4 แถว แกก็บอกแน่ใจเหรอวะ ว่าจะเจอผีจริงแกก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งพรึบมันเป็นกระดาษว่างเปล่า จนไปถึงหน้าสุดท้ายครับ นะหลังจากที่เจอบทนี้นะแล้วมันไปเจอหน้าสุดท้ายมันเขียนว่า ช่วยบรรยาย ถึงสิ่งที่คุณเจอหน่อย ว่าคุณเจอผีอะไรแบบไหน แกก็แบบเปิดหน้าสุดท้ายอ่ะเอ้ย แม่งฮาว่ะ ยังเหลือสมุดอีกปึกหนึ่งเลยให้บรรยายเดี๋ยวกูจะบรรยายให้ฉ่ำเลยมีปากกาหรือเปล่าวะเดี๋ยวกูจะเจอผีแล้วเดี๋ยวกูจะบรรยายให้ฉ่ำเลยในสมุดเล่มนี้ว่ากูเจออะไร แกก็พลิกมาหน้าบทสวด สักพักแกหยิบหนังสือมาไอ้กระดาษไอ้สมุดมา แล้วแกก็ท่อง นะครับแกก็ท่อง มันเขียนว่าให้ท่อง3 รอบฮะ แกนึกในใจ โคตรปัญญาอ่อนเลย เอ้าท่องก็ท่องวะแกก็ท่องวึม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  หนึ่งรอบ สองรอบ พอเข้าสองรอบปุ๊บ ไฟมันกระพริบปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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 แกก็หยุดสวดแกก็มองไฟ แกบอกเฮ้ย ไฟเป็นไรวะ ก้มหน้าลงมา ไฟก็แบบเปิดมาเป็นปกติ แกก็ท่องบทที่3 ครบ3รอบครับ พอครบ3รอบพอคำสุดท้ายแกท่องจบปุ๊บไอ้ลิ้นชักที่แกชักออกมาแล้วก็ยังไม่ได้ดันเข้าไปถูกไหมฮะ มันปิดปึ้ง พอมันปิดปึ้งแกก็ตกใจเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แล้วมันแปลกตรงที่ว่าสมุดที่แกถืออยู่เนี่ย มันค่อยๆเปิดหน้าครับ มันเหมือนโดนลมจากแอร์ครับมันค่อยๆไปค่อยๆปลิวพลิกหน้าปั๊บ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  ไปหยุด อยู่ตรงที่ว่าเชื่อเรื่องผีไหม แกก็ดูเฮ้ย มันมาหยุดแบบนี้วะแกก็มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา นะครับในระหว่างที่แกมองซ้ายมองขวาอยู่เนี่ย สมุดมันพลิกอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตกที่คำว่ากล้าไหม แกก็แบบ แปลกๆเว้ย กล้าสิวะ ไหนวะกูอยากเจอวะ ลิ้นชักครับมันชักออกพึ่ง แล้วมันก็ปิดปึ้งชักออกปึ้งปิดปึ้งชักออกปึ้งปิดปึ้งพอชักที่3ในระหว่างที่แกมองอยู่แล้วแกก็ช็อกอยู่อย่างนั้นนะแกเอาสมุดน่ะมันแหบอกแล้วก็ตกใจถูกไหมฮะ ไอ้ชักที่3เนี่ย มันชักออกมาแล้วมันมีอะไรบางอย่างมันเด้งออกมาจากในลิ้นชักนึกภาพตามนะฮะ ปรากฏว่า มันเป็นหัวคน หัวคนเนี่ยมันเด้งออกมาแล้วมันก็กิ้งตึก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 แล้วมันก็หยุด สักพักน่ะหัวคนที่มันหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง มันค่อยๆพลิกหัวกลับ แล้วมันก็หันหน้ามา แล้วมันก็พูดว่า มึงอย่าลืมเขียนบันทึกล่ะ ตัวของพี่นนท์ตาค้างไป3 วิมองหน้าแล้วก็ เฮ้ย อะไรวะเอ้ยอะไรวะหนังสือนะครับมันเปิดปุ๊บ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 นะครับเสียงลิ้นชักมันก็ยังดังกึ่งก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 ัง ไอหัวตรงนั้นน่ะ มันก็พูดอีกว่ามึงอย่าลืมเขียนบันทึกล่ะ มึงต้องเขียนบันทึกด้วยมึงอย่าลืมเขียนบันทึกล่ะแกก็ร้องโอ๊ยไม่ไหวแล้วโว้ยผีหลอกผีหลอกแล้วก็วิ่งออกมาจากเปิดประตู ประตูเนี่ยมันดึงเข้าถูกไหมฮะแกกระดันปึ๊กกึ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 กเฮ้ย มึงจะไปไหน มึงมาเขียนบันทึกก่อนมึงมาเขียนบันทึกเดี๋ยวนี้แกก็เปิดกึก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 แกเปิดจนเอาเฮ้ยมันดึงนี่ว่าแกดึง พอแกดึงออกมารองเท้าแกไม่ใส่แกวิ่งลงมาครับ หน้าตากระหืดกระหอบมานั่งอยู่ตรงด้านล่างของงานเลี้ยง คือแบบคนก็เดินไปเดินมาแกก็นั่งสั่น เฮ้ย กูเจออะไรวะกูเจออะไรวะจนมีคนคนหนึ่ง เขาออกมาเข้าห้องน้ำก็คือเป็นน้องที่เลี้ยงรุ่นกับน้องแป้งแหละตอนที่แนะนำให้รู้จักกันเขาก็รู้จักเอ้ยอันนี้พี่นนท์นะอะไรเงี้ยเขาก็รู้จัก ไอ้น้องคนนี้ผู้ชายมันก็เดินออกมาว่าเฮ้ยพี่นนท์นี่ว่าพี่นนท์พี่มานั่งอะไรตรงเนี้ยพี่เข้าไปในงานดิ นนท์บอกเอ้ย ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเฮ้ยแล้วพี่เป็นไรเปล่าดูหน้าตาแบบซีดๆนะ พี่ไปทำอะไรมาพี่เดี๋ยวผมไปเรียกแป้งให้ไหม พี่น้องไปเรียกแป้งให้หน่อยไปเรียกแป้งให้พี่หน่อยสักพักอะได้พี่น้องคนนี้ก็วิ่งเข้าไป สักพักอะแป้งมันก็ออกมากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับออกมา แป้งก็เดินมาจับพี่นนท์ พี่นนท์เป็นไรหรือเปล่าพี่นนท์ก็กอดแป้ง แป้งพี่กลัวแป้งเมื่อกี้พี่เจออะไรก็ไม่รู้บนห้องอะแป้งพี่กลัวเราไปจากที่นี่กันเถอะ แป้งบอกพี่นนท์พี่นนท์เจออะไรพี่ไหนพี่นนท์ตั้งสตินะพี่พี่นนท์เล่าให้หนูฟังหน่อยว่าพี่นนท์เจออะไร พี่เจออะไรไม่รู้ บนห้อง303อะมันน่ากลัวมากเลยพี่ แป้งไม่เชื่อขึ้นไปดูเลย ครับแป้งบอกว่าเจออะไรอ่ะแล้วก็มองหน้าเพื่อนครับ เพื่อนอ่ะชื่อน้องจอย จอยก็บอกว่า ไม่นะโรงแรมนี้ไม่เคยมีประวัตินะเขาไปเจออะไรมาอ่ะไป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 เดี๋ยวพาขึ้นไปไปเจออะไรนะพี่ เจอหัวคนก็กลายเป็นคนติดอ่างไปเลยอ่ะสักพักหนึ่งฮะแป้งกับตัวของจอยก็พากันขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น3ครับโดยนึกสภาพตามนะพี่นนท์เนี่ยเดินอยู่หลังผู้หญิงอ่ะแล้วก็เกาะมือ นะครับสักพักหนึ่งก็ประตูมันเปิดไว้อ่ะนะครับมันบอกถึงความกลัวรีบร้อนมากครับ สิ่งที่แป้งเข้าไปพร้อมกับน้องจอยที่เดินตามไปด้วยรวมถึงพี่นนท์เนี่ย ที่ยืนอยู่หน้าห้องก็คือ แป้งเห็นเป็นลิ้นชักเนี่ยมันปิดอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างครับ นะครับ แล้วสักพักหนึ่งแป้งก็เดินออกมาพี่นนท์เจออะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่รอยที่นอนอ่ะที่พี่อ่ะห่มผ้าแล้วพี่ก็เอาผ้าห่มอ่ะล่วงมาลงพื้นเนี่ยหนูไม่เห็นพี่จะเจออะไรเลยพี่ไม่เห็นมีอะไรเลย สักพักนนท์ค่อยๆชะโงกหน้าไป แล้วนนท์ก็บอกว่ามันอยู่ในลิ้นชักพี่ตรงกลาง นะ ตัวแป้งก็ไปเปิดลิ้นชักฟึบ หนูก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพี่เห็นมีสมุดเก่าๆนั่นแหละสมุดเก่าๆนั่นแหละพี่เปิดอ่านแล้วมันมีผีออกมา จอยก็หันหน้ามามองแป้ง แล้วบอกว่าแป้ง แฟนเองอะ เมาเปล่าวะ แป้งบอกว่าไม่นะ ก็พี่เขาไม่ค่อยดื่มนะ สักพักหนึ่งก็หยิบสมุดออกมาเปิดพึบพึบพึบ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยพี่ก็เป็นสมุดธรรมดาที่เขาเขียนข้อความอะไรเลอะเทอะไปหมดเนี่ย ใช่ใช่ข้อความเลอะเทอะแต่มันเป็นบทเชิญผีอยู่ในนั้นบทนึงอ่ะ เอ้าแล้วยังไงพี่ไปท่องเหรอหรือยังไงใช่พี่ท่องแล้วมันมีผีออกมาจริงๆนะ แต่ยังไงเราออกกันเถอะพี่ไม่ไหวแล้วเราว่าเรากลับกันเถอะและที่สำคัญนะมันบอกให้พี่เขียนบันทึกลงไปในนั้นด้วย สักพักหนึ่งอ่ะไอ้จอยก็เปิดอ่านจอยบอกโห พี่อันนี้มันเป็นมุกเก่าๆอ่ะในสมัยที่หนูเรียนอยู่หนูก็ชอบเขียนหลอกเพื่อนแบบเนี้ยให้มันเปิดสมุดแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรหรอกพี่ มันแค่ขำๆอะสงสัยพี่กลัวหรือเปล่า นะครับสักพักหนึ่งอ่ะ แป้งก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอะนะแค่ 4-5 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเดี๋ยวเราพาพี่นนท์อะไปบ้านเราดีกว่าดูแล้วพี่นนท์น่าจะไม่ปกติแล้วเดี๋ยวเราขอโทษจอยด้วยแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปหาเพื่อนๆก่อนแล้วกันสักพักก็ปิดประตูมา ในระหว่างที่เอาสมุดเนี่ยนะครับ วางไปในลิ้นชัก แล้วก็ลิ้นชักก็ถูกปิดโดยมือของจอยถูกไหมครับจอยออกมาทีหลังสุด นะครับตัวของพี่นนท์ตัวของแป้งเนี่ยก็เก็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่เอาพอมาเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะมาแค่คืนเดียว ก็เก็บเสื้อผ้าใส่อะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างนั้นนนท์มันยืนแอบดูอยู่ทางนอกแล้วก็ยื่นหน้าลงไป สิ่งที่นนท์เห็นก็คือ ลิ้นชักอ่ะ มันค่อยๆเปิดออกมา แล้วก็มีหัวใครสักคนโผล่มาจากลิ้นชัก นะครับแล้วปากเนี่ยมันเลยออกมาจากลิ้นชักแล้วปากเนี่ยมันยิ้มมุมปาก แล้วก็พูดออกมา ทั้งที่มันอยู่ไกลกัน แต่มีเสียงพูดมาว่า มึงอย่าลืมมาเขียนบันทึกด้วยล่ะ ว่ามึงเจอผีอย่างไร เท่านั้นแหละนนท์ร้องโอ๊ย ผีหลอกผีหลอกวิ่งลงมาครับก็เก็บกระเป๋าปิดประตูรีบวิ่งลงมานะครับสุดท้ายในวันนั้นครับทั้งนนท์ทั้งแป้งก็ต้องพากันออกมาจากโรงแรมแห่งนั้นแล้วก็ขับรถมากลางดึก นนท์บอกว่าเหมือนคนเสียสติขับรถไม่ได้เลยนะครับต้องให้น้องแป้งเนี่ยเป็นคนขับน้องแป้งก็ขับไม่แข็งฮะแต่ในวันนั้นนนท์มันขับรถไม่ได้เลย นะครับจนสุดท้ายไปถึงบ้านแฟน นะแทนที่จะไปแบบหล่อๆแกบอกงั้นนะกลับกลายไปเหมือนเป็นผู้ประสบภัยอ่ะ นะสุดท้ายพ่อแม่แป้งก็ต้องพาไปหาพระนะครับไปอาบน้ำมนต์ทำพิธีเรียกขวัญเรียกอะไรกันตามแบบฉบับของคนอีสานนะครับก็ทำพิธีกันนะครับแล้วหลวงพ่อบอกว่าสงสัยไปเจออะไรดีๆมาแล้วล่ะไม่เป็นไรหรอก ชีวิตนะมันต้องเจอกันบ้างจะได้รู้ว่าผีมันมีเราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีไม่ใช่เหรอ คราวนี้เชื่อหรือยังว่าผีมีจริงอ๋อเชื่อแล้วครับหลวงพ่อผมเชื่อแล้วครับว่าผีมีจริงผมกลัวมากเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยใส่สายสิญจน์หลายๆเส้นหน่อยผมกลัว เอ้ยแค่นั้นก็สายสิญจน์จะหมดวัดแล้ว เอาแค่นั้นก็พอแล้วผีไม่มาใกล้แล้วสายสิญจน์เยอะแล้วนะที่ข้อแขนนะโอ้โหมัดเป็นปั้นเลยฮะ นะครับพอมีคุณตาคุณยายก็มาเรียกขวัญนะเขามาผูกข้อมือให้ตามภาษาครับ สุดท้ายเหตุการณ์ในวันนั้นก็คือเหตุการณ์แรก นะครับที่คุณนนท์เนี่ยไปเจอผีมานะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดนะครับของนครราชสีมาแล้วกันผมไม่ขอไม่ระบุเนาะนะครับแต่ว่าความรู้สึกในวันนั้นน่ะมันมีความตลกอยู่ในนั้นพร้อมกับความหวาดกลัวนะครับแล้วเรื่องของการเขียนแบบเนี้ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยคนที่ยุค 90 เนี่ยจะรู้กันดีว่ามันจะมีการเขียนหลอกกันแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เปิดให้เราค้นหาเข้าไปดูนะครับบางทีก็มีรูปผีนะครับอยู่ในท้ายเล่มพอเราเจอแล้วเราก็ตกใจอะไรเงี้ยเป็นการหลอกกันในยุคนั้นนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพี่นนท์เนี่ยน่าจะมีความท้าทายน่าจะมีความพูดจาอะไรที่มันแรงกว่านี้นะเท่าที่แกเล่ามาก็อาจจะเล่าซอฟๆก็ได้แต่ในวันนั้นน่ะน่าจะมีอะไรบางอย่างที่พูดจาแรงๆหรือเปล่า นะครับมันทำให้เขาเจอแบบนั้นเพราะเท่าที่แป้งยืนยันกับผมมาเนี่ยนะครับเท่าที่ถามจอยถามเพื่อนทุกคนนะว่าโรงแรมแห่งนี้ก็ไม่เคยมีประวัตินะครับในการที่จะขึ้นไปเจอผีอะไรแบบนี้ครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวเมื่อ13ปีก่อนครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่าคาถาเชิญผีครับ